สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ Flagship Store ของแบรนด์ TOD'S ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาทัวร์ร้านแล้วก็มา mix and match ลุคต่างๆ มาดูกันว่ามีไอเทมไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาชมเลยครับ ซึ่งผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู display ก่อนนะครับเพื่อนๆบอกได้เลยว่าสีสันของเขานั้นมีความสดใส มีความแบบ Spring Summer มากๆนะครับ นี่เริ่มต้นด้วยรองเท้าที่มีการคาดสีส้มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งของ TOD'S นะครับที่ โด่งดังนะครับ ส่วนด้านนี้ครับเพื่อนๆ ผมเห็นแค่เนี้ยก็ อาจจะมีการเสียตังค์แล้ว อันนี้เป็นคลัชนะครับ นี่ตรุษจีนเขาก็มีเป็นแบบมังกรด้วยซ่อนอยู่ทางด้านในนะครับ แล้วก็ tote bag โอ้โห เป็นสีน้ำตาลที่เป็นสีแทนที่แบบสวยมากนะครับ นี่ เข้ามาทางด้านในนะครับ ในโซนนี้นะครับจะเป็นโซนของคุณผู้ชายครับ ซึ่งจะมีข้าวของนะครับ แบ่งชัดเจนนะครับ ระหว่างในโซนของคุณผู้ชาย แล้วก็ในโซนของคุณผู้หญิงทางด้านนู้นนะครับ แน่นอนว่าใน flagship ของเขานั้นมีในส่วนของเสื้อผ้าที่เป็นแบบ ready to wear ด้วยนะครับ นี่ งานของอิตาลีนั้นก็แบบโอ้โหเนียบมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองเสื้อผ้าเพื่อนๆได้ชมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมแอบเห็นนี่เลยครับ detail เล็กๆ โอ้โห เห็นไหมครับ มีหนังนะฮะ แล้วก็มีโลโก้เขาเล็กๆ นิดเดียวนะครับ นี่ สวยมากๆทุกตัวเลยนะครับ เนื้อผ้านั้นดีมากเห็นไหมมีตัว T แล้วสิ่งที่ผมแอบเห็นอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยครับกระดุมของเขา เพื่อนๆเห็น detail ไหมครับ นี่เป็น Mother of Pearl ที่มีการสลักคำว่า TOD'S ด้วย Made in Italy นะครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นสีขาว เลือกไม่ถูกเลยครับ ทุกสีเนี่ยใส่ออกมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห ดูดีแน่นอน นี่ไงเพื่อนๆคู่นี้ เป็นสีเทาในโซนที่ผมชอบ แล้วก็เป็นรองเท้าที่กำลังกลับมาได้รับความนิยมมากนะครับ นี่ อยากให้เพื่อนๆดู detail นะ ความละเอียดของแบรนด์เขานะครับ สังเกตดูว่าทางด้านล่างเนี่ยนะครับ เขาจะมีตัว T ที่ซ่อนอยู่ แล้วทุกส่วนเนี่ยมีความคมชัดคมกริบนะครับ เหมือนกับ โอ้โห ไม่ใช่แบบพื้นเลยเพื่อนๆ สวยแล้วก็ละเอียดแบบเนียบมาก บอกเลย จะเป็นเหมือนแบบทรงแบบ3มิติ แล้วก็จะมีโลโก้ของ TOD'S นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนังนะครับ หรูหราจริงๆ แล้วก็เน้นเรื่องของ Quality มากๆนะครับ คู่นี้ก็สวยครับ เรียกว่าเป็นสีที่แบบเข้าได้กับทุกลุคเลยทีเดียวนะครับ เราลองมาดูต่อทางด้านนี้บ้างดีกว่าครับ นี่นะครับ ใครต้องการรองเท้าแบบรองเท้าหนังนะครับ หรือในส่วนของแจ็คเก็ต โอ้โห สวยมาก สเวตเตอร์นะครับ นี่ โลโก้เขาแบบทรงพลังมากนะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่หนังทั้งชิ้นเลยนะครับ ผมชอบตัวนี้มากเลยเพื่อนๆ เป็นไงฮะ โอ้โห น่ารักจริงๆ ชอบจริงๆ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบบว่าผ้าแบบเมืองหนาวเนี่ยนะฮะ นี่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าครับ เรียกว่ามีแบบให้เลือกกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นี่เพื่อนๆดูชูทรีของเขาธรรมดาที่ไหนครับ โอ้โห วิ้งสุดๆนะครับ แม้กระทั่งเห็นไหมฮะ ทรงรองเท้าแบบสไตล์คลาสสิกที่แบบว่าฮิตเนี่ย ในฝั่งของ Luxury เองเนี่ยเขาก็มาตัดเต็มแน่นอนเพื่อนๆ ดูสิครับ นี่มีคำว่า Tod's ด้วยนะครับ สวยงามมาก วิธีการอ่าน pronunciation นะครับ ผมเองก็ถามทางแบรนด์แล้ว ทางแบรนด์แจ้งว่าจริงๆ สามารถอ่านได้ว่าเป็นต่อเต่าก็คือ Tod's นะครับ หรือว่า Tod's ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะให้ใช้เป็นทอทหารครับ ก็คือเป็น Tod's ครับนี่คู่นี้สวยมากโซ MARTINPHU นะฮะ ผมชอบตรงนี้มากเลย ไม่รู้ว่าเขาให้มาด้วยหรือเปล่านะครับ ใครที่ชอบ sneaker ครับ นี่เจ๋งมากเลย เขามีมังกรซ่อนอยู่ทางด้านใน ปีนี้เป็นปีมังกรเพื่อนๆ อย่างเท่ ขาวตัดแดง โอ้โห อันนี้คือ MARTINPHU ถูกใจสิ่งนี้ครับ และเพื่อนๆในช่องก็คงจะถูกใจสิ่งนี้ด้วย อันนี้อยากจะ CF กลับบ้านเลยทีเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ โอ้ ถูกใจใช่เลยครับ สวยจริงๆ สีสันนั้นแบบ โอ้โห ชนะเลิศ จะได้เสียตังค์หรือเปล่า ผมว่าเขามีความ contemporary แล้วก็มีความแบบคลาสสิกอะครับ มีความร่วมสมัยมากๆ แล้วก็คุณภาพหนังนั้นแบบดีเหลือเกินจริงๆนะครับ นี่อันนี้เอามาให้ดูจาก display เลยนะครับ คลัชล่ะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูทางด้านใน เรามาดูทางด้านนี้ต่อครับ ใบส้ม โอ้โห เห็นไหมครับ ตอนนี้แต่ละแบรนด์เองเขาก็จะมีในเรื่องของการปรับ เรียกว่าไซส์นะครับของในส่วนของการขึ้นไหล่สะพายไหล่นี่ทางด้านในคือ roomy มาก เป็น magnetic ใบนี้เบามากครับเพื่อนๆ เก๋มาก เห็นไหมฮะ ปังปัง นี่เลยให้ดู โอ้ ชอบมาก สวยมากครับใบนี้ เรียกว่า match กันกับรองเท้าคู่นี้จริงๆนะครับ นี่ก็ดี เรามาดูกันในโซนของผู้หญิงนะครับเพื่อนๆ นี่ใบนี้ครับ signature ในตำนานนี่คือเขามาเป็นแบบ metallic เลยนะ แล้วก็เป็นแดงแบบตัดทองครับ นี่เท่มาก เรียกว่ามาแบบจัดเต็มนะฮะ ใครที่ชอบแบบความวิบวับวิบวับนะครับ นี่ใบนี้ก็น่ารักนะฮะ ถือไปงานกลางคืนได้เลยปาร์ตี้นะครับ วิบมากครับเพื่อนๆ ในส่วนของรองเท้านะครับนี่เข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่แบบโอ้โหมีความคลาสสิกแล้วก็มีสีให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆนะครับ วันลำลองสบายๆนะครับ นี่ใส่เดินเล่นนะครับ จะให้ look and feel ที่มีความเป็นแบบอิตาเลียนสไตล์มากๆเลย นี่นะครับ นี่คือแบบโอ้โห original ของเขา เยอะมาก มาดูในส่วนของกระเป๋าครับ นี่ เรียกว่ามีหลากหลาย material หลากหลายวัสดุนะครับ ผมชอบวิธี display ของเขานะเพื่อนยังมีการแอบซ่อนเป็นแบบตัว T นะ นี่ก็เป็นใบที่แบบว่า กำลังมาครับ หรือใครที่ชอบอะไรที่แบบมีความเป็นแบบ limited นะครับ นี่ไม่เหมือนใครต้องใบนี้ครับ สวยจริงๆ แต่งตัวเรียบๆครับ แล้วก็ถือใบนี้รับรอง โอ้โห สวยมากสีสันเนี่ยทำออกมาได้ดีมากแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นงานคราฟต์ทั้งหมดเลยนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นงานมือ ใบนี้เพื่อนๆเป็นไง โอ้โห จริงๆกระเป๋าลักษณะแบบนี้ครับกำลังกลับมาได้รับความนิยมมากๆนะครับแล้วก็ผู้ชายก็ใช้นะครับที่แบบมีความเป็น fashionista อย่างเงี้ยครับ เท่มาก เพื่อนๆน่ารักจังเลย แล้วทางด้านในเขาก็จะมีแบบว่าเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งอยู่ทางด้านในนะครับ นี่จริงๆผมว่าเนี่ยถืออะไรประมาณนี้ก็ได้ น่ารักมาก เป็นไงเพื่อนๆเนาะ ขึ้นไหล่อะไรเงี้ย ชอบมากใบนี้ และเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องชอบนะครับ ถ้าแบบนี้ดูเรียบไปเรายังมีแบบครับนี่ มาเป็นแบบว่า detail ลายฉลุเลยนะครับ สีสวยมากนะครับนี่ เป็นไงเพื่อน สวยมาก หรือว่าใครอยากจะได้กระเป๋าแบบว่า หนึ่งใบแบบ ใช้งานได้แบบหลากหลายครับนี่มาใหม่ล่าสุดเลย สวยจริงๆสวยตั้งแต่ top view เลยฮะที่เป็น iconic นะครับเพื่อนๆนี่เลย นี่เป็นแบบว่าหลากหลายทรงใครชอบสีชมพูครับ โอ้โห เป็นชมพูแบบ พาสเทลหน่อยนะแล้วก็มีตัว T นี่ใบนี้ก็ใช้งานง่ายครับแล้วก็ที่ผมเห็นเลยก็คือทุกใบเนี่ยมีน้ำหนักที่เบามาก แล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ทรงนะครับแล้วก็เน้นความเรียบง่ายในการออกแบบแต่ว่ามีเขาเรียกว่ามีชั้นเชิงในเรื่องของการวางโครงสร้างของกระเป๋านะครับในฐานะที่เป็นคนแบบรักกระเป๋าแล้วชอบกระเป๋าพอผมเห็นปุ๊บถึงทะลุถึงกระบวนการแล้วก็วิธีการคิดในแบบของ TOD'S จริงๆนะครับนี่ใบนี้เห็นไหมฮะ ทุกใบนั้นจะต้องมีความ practical ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้เลยตาลายไปหมดแล้วตอนนี้ใบนี้ก็น่ารัก
โอ้โหนะครับ
เพื่อนๆ เห็นไหมมี twist อย่างนี้ เปิดออกมา นี่เลยเก๋ๆใบนี้ผมว่าน่าสนใจหลายๆคนน่าจะชื่นชอบคือเขามีความ slouchy คือถือเป็นแบบเป็น clutch ดูแบบ effortless แล้วก็เรียบๆโชว์คุณภาพของหนังนะครับถอดสายได้ขึ้นไหล่ได้ โอ้โหชิคจริงๆใบนี้ เนี่ยเพื่อนๆเท่ๆคูลๆแล้วก็แบบให้สายแบบแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้เขามีการ สกรีนว่า BKK เอาสิ เนี่ยเป็นโทนแบบสีขาวแล้วก็ sneaker นะครับ sneaker นี่คือแบบ finishing งานดีมากเพื่อนๆ ทุก detail ทุกรายละเอียดนะครับ โดยเฉพาะในส่วน detail ของพื้นเนี่ยทำออกมาได้แบบ โอ้โห สวยมากๆ คือใส่แล้วดูรู้เลยว่าแบบเป็นของดีครับ มองหาในส่วนของ accessory นะครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหนังแบบเรียบๆโกโก้ทรงพลังนะครับ เพื่อนดู detail สิ นี่ฮะ แล้วดูแบบเคาน์เตอร์ของเขาเป็นครับ futuristic สุดๆ นะครับ ซึ่งกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสั่ง customize ได้เลย สมมุติผมอยากจะได้ตรงนี้เป็น JOB เลือกสีได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแบบสั่งได้นะครับ นี่เป็นแบบว่าสีของเราแล้วก็ตัวอักษรในแบบฉบับของเรานะครับ แล้วเขาก็จะทำกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยมาจากที่อิตาลีเลยนะครับ น่ารักมากเก๋ๆ ตอนนี้ใครๆก็ชื่นชอบการที่ทำให้กระเป๋าแต่ละใบนั้นมีความพิเศษในแบบฉบับของตัวเองนะครับ นี่น่ารักจริงๆว่าเขาก็มีในส่วนของเสื้อผ้าที่เป็น ready to wear นะครับ ผมเนี่ยได้ดูแฟชั่นโชว์ของ TOD'S เนี่ยคือสวยมาก คือชิคมากครับเพื่อนๆ นี่ โทนสีก็โอ้โหพูดดีมากๆ แล้ว cutting คือเนียบสุดๆนี่ฮะเรียกว่ามาแบบครบจัดเต็มจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสนุกไหมครับ กับมินิแฟชั่นโชว์ของ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมก็เลือกเครื่องประดับ accessory กระเป๋า แว่นตา แจ็คเก็ต แล้วก็รองเท้าของแบรนด์ TOD'S เนี่ยมาลอง mix and match ในแบบฉบับของ MARTINPHU ครับ เทคนิคง่ายๆมากๆเลยครับ ผมนั้นเริ่มต้นจากรองเท้าครับ สังเกตดูว่าวันนี้ผมเลือก keyword เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีเทาครับ เพียงแค่นั้นครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ากับทุกๆของเราได้ เลือกแจ็คเก็ตใส่แว่นตา แล้วก็เลือกกระเป๋าครับ ก็เรียกว่าไม่ได้ mix and match ยากเลย เพราะว่าของ TOD'S นั้นเขาทำออกมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็ทุกลุคเนี่ยดูหรูหรา ดูเรียบ ดูโก้ ดูมีพลังในแบบฉบับของอิตาเลียนสไตล์ครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ใครอยากจะมีลุคเท่ๆอย่างนี้ครับ สามารถที่จะแวะมาได้ครับ ที่ Flagship Store ของแบรนด์ TOD'S ครับ ที่ห้างสรรพสินค้า The Emporium ชั้น M วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ